โอเคครับ มากิจกรรมที่ สิบแปดจุดหนึ่ง นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของความสว่างของแสงเมื่อผ่านแผ่นโพลารอยด์นะครับ ก็จริงๆก็อยู่ในภายใต้หัวข้อเรื่องของ polarization นะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในคุณสมบัตินะครับของแสงหรือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ซึ่งซึ่งโอเค ตอนเนี้ยเรื่องนี้มันอยู่ในเรื่องของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ซึ่งแสงกับคลื่นแสงก็คือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยมักจะเคยเห็นว่าเวลาเราทดสอบเรื่องของ polarization เนี่ยเราก็จะใช้แสงนี่แหละนะครับในการที่จะพูดถึง ปรากฏการณ์ของ polarization นี้นะครับ จุดประสงค์นะครับเพื่อศึกษาความสว่างเมื่อแสงผ่านแผ่นโพลารอยด์นะครับ ก็มีอุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีแผ่นโพลารอยด์หม้อแปลงโวลต์ต่ำสายไฟและกล่องแสง อ่ะ ก็มาดูวิธีการ set up ของเขากันนะครับ ก็หลักๆนะครับก็คือต่อต่อกล่องแสงเข้าไปกับหม้อแปลงต่ำอะไรว่ากันไปนะครับ เพื่อทำให้เกิดแสงเนาะ เสร็จแล้วเขาก็บอกว่าเปิดสวิตช์นะครับ สังเกตความเปรียบเทียบ เปรียบเทียบความสว่างเมื่อมองหลอดไฟโดยตรงกับมองหลอดกับมองหลอดไฟผ่านแผ่นโพลารอยด์หนึ่งแผ่นนะครับทำการหมุนแผ่นโพลารอยด์ไปจนครบหนึ่งรอบ สังเกตแสงสังเกตความสว่างของหลอดไฟที่ผ่านแผ่นโพลารอยด์นะครับ แล้วก็นำแผ่นโพลารอยด์แผ่นหนึ่งมาประกบกับแผ่นแรก แล้วก็ทำการหมุนแผ่นที่สองอย่างช้าๆจนครบหนึ่งรอบนะครับ แล้วก็สังเกตว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ แล้วก็มีกิจกรรม ทำถามท้ายกิจกรรมนะครับ ความสว่างของแสงที่ผ่านแผ่นโพลารอยด์หนึ่งแผ่นเป็นยังไงนะครับ ต่างจากความสว่างของแสงขณะที่ไม่มีแผ่นโพลารอยด์หรือไม่นะครับ เมื่อหมุนแผ่นโพลารอยด์หนึ่งแผ่นไปครบหนึ่งรอบเป็นยังไงนะครับ เมื่อหมุนผ่านเมื่อเอาแผ่นโพลารอยด์แผ่นที่สองมาวางครบหนึ่งรอบเป็นยังไงนะครับ มุมระหว่างตำแหน่งของแผ่นโพลารอยด์แผ่นที่หนึ่ง แผ่นที่สองที่มีแสงความความแสงสว่างมากสุดนะครับ กับแสงที่มีความความสว่างน้อยที่สุดเป็นมุมเท่าไหร่ อ่ะก็ทวนกันแบบเร็วๆในเรื่อง polarization ถ้าใครจำมันได้เนอะมันก็จะเกี่ยวกับเรื่องว่าเรามีแหล่งกำเนิดนะครับ มีแหล่งกำเนิดแสงมาหนึ่งอัน เสร็จแล้วเราก็บอกว่าแสงแหล่งกำเนิดนี้สมมติสมมติว่าเป็นหลอดไฟเลยก็ได้นะครับ เป็นหลอดไฟตรงนี้เนี่ย เราจะบอกว่าแสงที่มันออกมาจากแหล่งกำเนิดตรงนี้เขาจะเรียกว่าเป็นแสงที่ยังไม่ polarize เนอะหรือจะเป็นเรียกว่า unpolarized นะครับ unpolarized light นะครับ ก็คือจะบอกว่าอะไรครับ ก็จะเป็นแสงเนี่ยแหล่งกำเนิดแสงตรงนี้เนี่ยยังไม่ได้เป็นแสง polarize นะครับ เมื่อเราเอาแผ่นโพลารอยด์มาวางนะครับ เอาแผ่นโพลารอยด์มาวางปึ้งเข้าไปเนี่ยเราบอกว่าแหล่งสนามไฟฟ้าสนามแม่เหล็กอะไรของของแสงเนี่ยมาทุกทิศทุกทางนะครับพอผ่านแผ่นโพลารอยด์แผ่นที่หนึ่งนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือความเข้มแสงจะลดลงครึ่งหนึ่งทันทีนะครับ I เอ่อ I สองเนี่ยเท่ากับ I ศูนย์ส่วนสองทันทีนะครับ ความเข้มแสงจะลดลงเต็มๆหนึ่งอันแน่นอนนะครับ แล้วก็แสงที่หลังจากที่ผ่านแผ่นโพลารอยด์ก็จะเรียกว่าเป็นแสงที่ polarize แล้วนะครับ ก็จะเขียนว่าเป็น polarized light แบบนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยถ้าเราเอาแผ่นโพลารอยด์แผ่นที่สองมาวางนะครับ สมมติว่าทำแกนทำเอียงมุมเซตานะครับ บิดไปจากแนวเดิมในแนวดิ่งนะครับ เทียบกับแนวเดิมก็คือแนวเส้นตรงตรงนี้นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือนะครับความเข้มแสงนะครับที่จะได้ในตอนหลังตรงนี้เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับนะครับ I ในที่นี้อันที่โอเคอันแรกคือให้ชื่อว่า ไอ ศูนย์ นะครับ ตอนที่เป็น polarize แล้วใช้ชื่อ ไอ พี แล้วกันนะครับ ไอ พี เท่ากับ ไอ ศูนย์ ส่วนสอง แล้วพอ ผ่านตรงนี้ I ตัวนี้ก็จะเท่ากับอะไรครับ I P cos กำลังสองเซตาแบบนี้นะครับก็จะก็คือหลักการมันก็จะเป็นประมาณว่าถ้าแสงนะครับที่เป็นแสง polarize แล้วแล้วมีการบิดมุมนะครับของแผ่นโพลารอยด์ในมุมอันที่สองเนี่ยบิดไปเนี่ยนะครับความเข้มแสงก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามมุมตามนี้นะครับซึ่งเราก็จะรู้กันว่าถ้าบิดไปจนถึงเท่าไหร่ครับเก้าสิบองศาเนี่ยมันจะทำให้ความเข้มแสงก็คือเป็นศูนย์เลยถูกไหมก็คือถ้าเซตาเท่ากับเก้าสิบองศานะครับ I ก็เท่ากับศูนย์นะครับความคาดการณ์ที่เราจะเห็นก็คือมันก็จะเห็นความเอ่อมันก็คือจะพูดง่ายๆคือมืดเลยนะครับเพราะความเข้มแสงไม่สามารถเอ่อ ความเข้มแสงเนี่ยมันมันมันจะเป็นศูนย์นะครับถ้าตามสมการนี้นะครับก็คือมืดนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยการทดลองที่เขาจะให้เรามาว่าแผ่นแรกเรามาหมุนก่อนหนึ่งทีเป็นยังไงเสร็จแล้วก็เอ่อเอ่อเอาแผ่นที่สองมาวางแล้วบิดไปบิดมาเป็นยังไงถ้าถ้าเราเข้าใจตัวหลักการตัวนี้อยู่แล้วตอนที่เราไปทดลองจริงๆเนี่ยเราก็ควรที่จะตอบตอบได้เลยนะครับอ่ะทีนี้ทีนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นคือสิ่งที่เกิดขึ้นคืออ่ะถ้าเรามาลองไล่ตอบคำถามนะครับตามที่เอ่อตามที่เรา เข้าใจตามทฤษฎีตรงนี้แล้วมันจะเป็นไงเดี๋ยวเดี๋ยวมีเดี๋ยวมีคลิปให้ดูด้วยเดี๋ยวเล่าที่มาของคลิปให้ฟังด้วยนะครับความสว่างของแสงที่ผ่านแผ่นโพลารอยด์แผ่นที่หนึ่งจะต่างความจางจากความสว่างของแสงขณะไม่มีแผ่นโพลารอยด์กั้นหรือไม่คำตอบก็คือใช่ใช่ไหมครับพูดง่ายๆว่าถ้าเกิดเราเอาแสงเอาแผ่นโพลารอยด์เราก็พูดง่ายๆคือตอนที่เขาทดลองเนี่ยเขาให้ดูเปล่าๆก่อนหนึ่งทีให้เราเห็นก่อนด้วยตาของเราว่าความเข้มแสงประมาณเท่าไหร่เสร็จแล้วเขาก็บอกเอาแผ่นโพลารอยด์มากั้นเลยแล้วก็ลองยังไม่หมุนนะเอามากั้นก่อนแล้วดูความแตกต่างก็แน่นอนครับต้องแน่นอนว่าต้องเห็นความแตกต่างของความแสงความสว่างซึ่งความสว่างตัวนี้ที่วัดก็คือมันจะต้องลดลงครึ่งหนึ่งก่อนเลยเพราะมันก็จะเป็น step ตรงนี้นั่นเอง step ที่เราพูดถึงเมื่อกี้ใช่ไหมครับก็คือว่าเมื่อแสงที่ออกมาจากแหล่งกำเนิดเป็นแสงที่ยังไม่ polarize เมื่อผ่านแผ่นโพลารอยด์นะครับความเข้มแสงจะลดลงครึ่งหนึ่งเสมอนะครับแล้วก็จะเป็นแสงที่เรียกว่าเป็นแสง polarize แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราสังเกตเราก็ต้องเห็นชัดเจนว่าเมื่อเอาแผ่นโพลารอยด์มากั้นนะครับความเข้มแสงจะลดลงครึ่งหนึ่งทันทีจากนั้นก็พอมาต่อเนื่องข้อสองนะครับเราก็เอาแผ่นหนึ่งตรงนี้ทำการหมุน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 นะครับหมุนไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะเจอว่าความสว่างจะต้องเท่าเดิมครับเพราะว่าตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นแกนเอ่อสมมติเราจะหมุนไปที่เท่าไหร่เนี่ยแกนมันก็จะแสงที่เราจะได้รับตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นแกนที่ทำไมครับหมุนไปตามแกนตรงนี้ถ้าเกิดสมมติมันเอียงอย่างนี้ตั้งแต่ตอนแรกนะครับมุมมุมของสนามไฟฟ้านะครับก็จะเป็นความเข้มแสงก็จะเป็นเอียงๆแบบนี้มาแล้วก็ความเข้มลดลงครึ่งหนึ่งนะครับเสมอเสมอนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในจังหวะแรกนะครับที่เราเอาแผ่นโพลารอยด์แผ่นแรกมาวางอันนี้ก็จะไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงนะครับไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆความเข้มแสงเราก็จะบิดไปเท่าไหร่ก็จะ ก็จะเหมือนเดิม นะครับ แต่เมื่อเราทำการเอาแผ่นโพลารอยด์แผ่นที่สองมาวางแล้วก็ทำการหมุนตรงนี้แหละนะครับมันก็จะเข้าอีหลอบฟ้าภาพนี้แล้วถูกไหมครับพอเราเอาแผ่นที่สองมาวางตรงนี้ปุ๊บนะครับมีการบิดมุมเราเห็นการเปลี่ยนแปลงของความเข้มแน่นอนนะครับเพราะว่าแสงที่ polarize แล้วนะครับเมื่อผ่านแผ่นโพลารอยด์อีกครั้งหนึ่งนะครับความเข้มแสงจะเป็นไปตามสมการนี้นะครับก็คือจะมีเรื่องของมุมเข้ามาเกี่ยวข้องตรงนี้เมื่อบิดไปจากแกนเดิมเท่าไหร่นะครับเทียบกับอันก่อนหน้านะเวลาเราเทียบเราจะต้องเทียบกับอันก่อนหน้าเสมอนะครับถ้าอันก่อนหน้ามันตั้งพอบิดไปเท่าไหร่แล้วก็วัดเทียบกับมุมที่มันเปลี่ยนไปไปถ้ามุมมันเป็นอย่างนี้แต่แรกมา นะครับแล้วเราบอกว่าเราบิดไปอีกนิดนึงก็ต้องเป็นมุมที่เทียบนี้ไม่จำเป็นต้องมาเทียบไม่ไม่ใช่ว่ามันต้องเทียบกับแนวดิ่งเสมอนะครับมันจะเทียบกับแกนก่อนหน้านะครับว่าบิดไปเท่าไหร่นั่นคือความเข้มที่มันจะเปลี่ยนแปลงไปดังนั้นนะครับ ข้อสังเกตเมื่อเราทำการเอาแผ่นที่สองมาหมุนเนี่ยเเราก็จะต้องเจอแน่นอนครับว่าอะไรครับมันก็จะต้องเป็นภาพว่าเราจะได้ ความเข้มแสงที่มันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในแต่ละจังหวะที่มีการหมุนเราก็จะเจอจังหวะหนึ่งที่มืดไปเลยและจังหวะหนึ่งที่ยังเหมือนเดิมพอถ้าเกิดเราดูตามสมการนี้เราก็จะเจอว่าถ้าอย่างกรณีนี้นะครับสมมติถ้าเกิดแผ่นนั่งเป็นตั้งเหมือนเดิมเนี่ยเซตาเป็นศูนย์ก็คือมุมของแผ่นโพลารอยด์ที่ไม่ได้บิดไปเลยถ้ามันไม่ได้บิดไปเลยแบบนี้ก็แปลว่ามุมมันเท่าเดิมนะครับ cos ศูนย์ I ก็เท่ากับ ไอ พี เพราะฉะนั้นก็แปลว่าความเข้มมันก็จะได้เท่าเดิมแล้วก็จะเห็นแสงเท่าเดิมแต่ถ้าเราบิดดีๆบิดไปจนเก้าสิบองศาเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราต้องเห็นมันมืดเลยนะครับจะเห็นมันมืดเลยเพราะว่าพอ cos เก้าสิบใช่ไหมครับ cos เก้าสิบ I ก็จะเท่ากับศูนย์ทันทีเมื่อ I เท่ากับศูนย์จบนะครับก็แสดงว่ามันก็จะเป็นจังหวะที่ตั้งตามมุมตั้งฉากกันแล้วก็จะทำให้ไม่เกิดแสงสว่างที่ลอดออกมาได้เลยนะครับซึ่งอ่ะข้อสี่ก็ตอบต่อเนื่องไปเลยว่ามุมระหว่างตำแหน่งแผ่นสองที่มีความสว่างมากที่สุดจะเป็นยังไงก็คือจะเป็นแนวเดียวกันกับแผ่นข้างหน้าใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดจะแสงสว่างความสว่างมีความสว่างที่น้อยที่สุดเป็นยังไงมุมไหนก็บิดไปเก้าสิบองศานั่นเองนะครับอ่ะอันนี้ก็คือคำตอบนะครับอ่ะเดี๋ยวตอบกันนะก็คือเปลี่ยนแปลงนะครับ เปลี่ยนแปลงไปตาม มุมที่บิดไปใช่ไหม แต่ถ้าเกิดสมมติมุมอันนี้มากสุดเป็นยังไงก็คือตอนที่ศูนย์องศานะครับมากสุด นะครับแล้วก็เก้าสิบองศาหรือตั้งฉากตรงนี้นะครับก็จะน้อยสุดนั่นเองอ่านี่ก็คือแนวคำตอบที่จะตอบนะครับทีนี้มีคลิปพี่มีคลิปจริงๆคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปที่เอ่อพี่เคย จริงๆเคยแอบอัพโหลดไม่ใช่เคยแอบอัพโหลดเคยอัพโหลดไปแล้วแหละแต่ว่า feedback ไม่ค่อยดีคือเข้าใจกันตอนนั้นยังตัดตัดวิดีโอวิดีโออะไรไม่ได้เป็นมากแล้วก็เอาภาพนะครับที่ตอนนั้นเนี่ยที่พี่ไปแลกเปลี่ยนที่เกาหลีนะครับแล้วปรากฏว่ามหาลัยที่เกาหลีนี่ชื่อ Gwangju Institute of Science and Technology หรือที่เรียกว่า จี ไอ เอส ที นะครับ จี ไอ เอส ที เนี่ยปรากฏว่า ข้างรั้วติดกันเลยครับข้างหลังเป็นพิพิธภัณฑ์พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์นะครับแล้วพี่ก็ไปบังเอิญเห็นการทดลองนี้ครับก็เลยอัดคลิปมาไว้ในตอนนั้นนะครับซึ่งมันเป็นคลิปที่ เป็นคลิป พี่อัดเองมีเสียงนะแต่ว่าไม่เปิดเสียงกันเพราะเสียงแทรกมันเยอะมากเดี๋ยวจะอธิบายไปด้วยแล้วกันนะครับภาพการทดลองณตรงนี้นะครับจะเป็นภาพที่ ทำการทดลองเรื่อง polarization แผ่นสี่เหลี่ยมตรงนี้ก็คือแผ่น polarize แผ่นโพลารอยด์นี่แหละนะครับไอ้พื้นข้างล่างที่เราเห็นเป็นสีแดงสีน้ำสีน้ำเงินสีเหลืองสีอะไรอย่างนี้เนี่ยมันเป็นแผ่นที่เป็นเป็นแสงที่มาจากจอนะครับเป็นจอเป็นจออยู่ที่พื้นตรงนี้เอ่อที่ที่โต๊ะเนี่ยนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคืออันนี้พูดก่อนเลยว่าอันเนี้ยแสงเนี่ยเป็นแสง polarize เพราะว่าโอเคมันอาจจะเป็นแสงที่ผ่านกล่องแสงหรือทำอะไรมาให้เรียบร้อยแล้วว่าเนี้ยเป็นแสง polarization เป็นเป็นแสงที่ polarize แล้วดังนั้นสิ่งที่เราจะคาดหวังได้คือเมื่อเราเอาแผ่นโพลารอยด์อันเนี้ยนะครับวางแล้วเราแม้แม้กระทั่งว่าเราบิดแผ่นนี้เลยเนี่ยมันก็จะมีมุมที่มันมืดตั้งแต่แรกเพราะว่ามันก็จะมีแสง polarize ที่มันออกมาจากจอที่พื้นเนี่ยจากที่พื้นโต๊ะตรงนี้เนี่ยมันก็อาจจะออกมาที่ทิศหนึ่ง แล้วถ้าเกิดเราวางมุมดีๆ มันก็จะเป็นมุมที่สว่างที่สุดที่เราไม่ได้เห็นความแตกต่างของความเข้มแสงมาก เสร็จถ้าสมมุติเราบิดไปนะครับ มันก็จะมีเป็นมันก็จะมืดเลยนะครับ อันนี้เป็นการทดลองที่ อันนี้เป็นเป็นการทดลองที่พี่เอาแผ่นอีกแผ่นหนึ่งมามาวางแล้วนะครับ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวจะเออเดี๋ยวเดี๋ยวงั้นงั้นงั้นย้อนกลับไปดูอีกคลิปหนึ่งก่อนดีกว่า อันนี้อันนี้เดี๋ยวโชว์ให้ดูก่อนว่าจะจะแสดงให้ดูว่าแสงนะครับ แสงที่ออกมาจาก จากโต๊ะเนี่ยพื้นโต๊ะเห็นปะมันเป็นแสงที่เป็นแผ่นโพลาไรซ์แล้วเพราะแม้กระทั่งเราทำการหมุนแผ่นโพลารอยด์แผ่นแรกเนี่ยมันก็มืดแล้วนะครับ มันก็มีการมืดเกิดขึ้นแล้วนะครับเดี๋ยวดูนะ ยังไม่ต้องเอาแผ่นอีกแผ่นหนึ่งมาวางเห็นปะมันก็จะมืดแล้วเพราะฉะนั้นพอมันมืดแล้วแบบนี้มันแปลว่าแสงที่ polarize เมื่อผ่านแผ่นโพลารอยด์ที่มันหมุนไปเก้าสิบองศาเห็นปะเพราะพี่หมุนหมุนด้านหนึ่งก็คือแปลว่ามันหมุนไปเก้าสิบองศาใช่ปะแสดงว่ามันก็มันก็จะเป็นแสงที่ polarize แล้วก็ถูกเกิดเกิดเอ่อทำมุมตั้งฉากเก้าสิบองศา ก็เลยไม่มีแสงนะครับที่เล็ดลอดออกมาให้เราได้เห็นเลยนะครับแต่หมุนอีกทีหนึ่งเก้าสิบองศา มันก็คือกลับไปเหมือนเป็นแนวเดิมใช่ไหมฮะแสงมันก็จะผ่านได้ตามปกติ แล้วก็อ่ะไหนก็จะมาลองว่าถ้ามีแผ่นสมมติอันนี้คือเมื่อสักครู่นี้เมื่อเมื่อสักวิที่แล้ว อันนี้คือแสงที่เป็นแสงที่ปกติใช่ไหม เสร็จพอพี่เอาแผ่นที่สองมาวาง แล้วทำการบิดทำมุมทำมุมสักอันหนึ่งที่มันเป็นเก้าสิบกับแผ่นนี้ มันก็จะกลายเป็นทำให้เราเห็นภาพมืดได้นะครับอ่ะเดี๋ยวดู อ่ะตรงเนี้ยยังยังไม่มืดใช่ปะแต่พอบิดปุ๊บมืดเลย เห็นไหมครับ มันก็คือเรื่องของแผ่นโพลารอยด์สองอันที่พี่เราพูดถึงกันเอง แล้วก็ในการทดลองนี้นะครับได้ทำการพูดถึง อันนี้ อันนี้อาจจะบอกว่าโอเค โต๊ะแสงที่มาจากโต๊ะหรือพื้นโต๊ะที่จอที่เขาวางไว้เนี่ยเป็นแสงที่ polarize ใช่ไหมครับ อ่ะพี่มีงานหนึ่งตอนนั้นพอด้วยความอุตริก็เลย เออถ้าเกิดเราจะ test กับแสงที่มันไม่ polarize แล้วมันเห็นภาพจริงๆ ก็คือทำไง ก็เหมือนกับที่ที่เอ่อที่ในการทดลองนี้แนะนำเลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือเราสามารถที่จะเอาแผ่นโพลารอยด์เนี่ยหันไปใส่หลอดไฟจริงๆเลย เพราะว่าถ้าแสงที่ออกมาจากหลอดไฟก็ต้องเป็นแสงที่ยังไม่ polarize ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นอ่ะเดี๋ยวพี่จะกระโดดข้ามไปคลิปตอนที่โอเค ใช้แสง อ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอให้จบคลิปนี้ แล้วเดี๋ยวมันจะต่อ โอเคนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูมาดูนี้ พี่ก็เลยบอกว่า อ่ะ งั้นเดี๋ยวเรา test polarization บนบนหลอดไฟจริงๆเลยนะฮะ โอเค สิ่งที่พี่ทำครับก็คือเอาแผ่นที่หนึ่งเนี่ยไปก็คือหลอดไฟอยู่ตรงนี้ แล้วแผ่นที่หนึ่งวางใช่ไหมครับ นั้นคาดคาดหวังได้ว่าถ้าพี่ทำการหมุนแผ่นโพลารอยด์เนี่ยไม่ว่าจะมุมไหนอ่ะเราก็จะเห็นแสงนะครับหลอดไฟเนี่ยในความสว่างเท่านี้ตลอด อ่ะเดี๋ยวดูนะฮะ อันนี้ให้ดูด้วยว่าเอ่อถ้าเรามองจริงๆก็จะสว่างค่อนข้างสว่างพอสมควรใช่ไหมฮะแต่พอผ่านมองผ่านแผ่นปุ๊บโอเค มันจะมีความสว่างลดลงนิดนึงนะครับอันนี้จะดูไม่ค่อยออกว่ามันจะลดลงประมาณครึ่งหนึ่งเนี่ยแค่ไหนใช่ไหมแต่เห็นไหมเราบิดมุมแค่ไหนนะครับ เราก็จะไม่เอ่อเราก็จะไม่ไม่ได้เห็นเอ่อเขาเรียกว่าไม่ได้เห็นการลดลงตามมุมนะครับที่บิด เพราะว่าตัวนี้มันก็จะเป็นปรากฏการณ์ที่ว่าเราก็จะเห็นแสง polarize นะครับ ก็คือแสงที่ไม่ polarize มากลายเป็นแสง polarize นะครับที่เข้าตา จากนั้นถ้าพี่จำไม่ผิดพี่จะขอเรียก staff ให้มาช่วยถือแผ่นนี้ให้นะครับ แล้วพี่ก็จะทำการ <laughs> ขอขอร้องให้แบบเป็น staff ที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยมาเอ่อมามาถือแผ่นนี้ให้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะ <laughs> เราก็จะขอเอ่อ ทำการ test อีกรอบหนึ่งอ่ะนะครับ ปึ๊บนะครับอ่ะโอเคดูดีนะเมื่อกี้ตอนที่พี่เอาแผ่นหนึ่งเพิ่มขึ้นมานะครับก็ยังไม่ได้ก็ยังก็ยังแบบสว่างๆอยู่เนอะแต่พอเราบิด ถึงมุมหนึ่งครับเห็นไหมฮะ ดูนะดูนะพอเราบิดถึงมุมหนึ่งครับ เห็นไหมพอมันเก้าสิบองศามันแทบจะมืดหายไปเลยเห็นไหมครับ เมื่อกี้หยุดหยุดไม่ทันเออเห็นไหมเห็นไหมเมื่อกี้นะครับเนี่ยครับเห็นไหมมันจะมีจังหวะที่มันมืดหายไปเลยคือมันทำมุมมันเก้าสิบองศาจริงๆนะเห็นหน้าพี่นะหน้าพี่ยังละอ่อนอยู่เลยนะครับตอนนั้น <laughs> อันนี้คลิปเมื่อประมาณกี่ปีแล้วนะสองพันสิบสี่นะครับ <laughs> สองพันสิบสี่ เก้าปีนะครับยังได้ใช้อยู่นะคลิปนี้อ่าเห็นไหม ก็ทำให้ดูครับว่า เออนะครับพอแผ่นที่สองมานะครับถ้าทำมุมที่เหมาะสมเก้าสิบองศาจริงๆแล้วเนี่ยนะครับก็จะแสงมันก็จะหายไปเลยนะครับเพราะตามกฎกติกาของ polarization นั่นเอง นะครับอ่ะนี่ก็เป็น คลิปนะครับที่เกี่ยวข้องกับการทดลองนี้พอดีนะครับที่เคยอัดไว้เมื่อเก้าปีที่แล้วเนี่ยนะครับประมาณนี้ประมาณนี้นะครับสำหรับการทดลองนี้นะครับ